สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะครับ เหมือนเคยวันนี้อยู่กับผมพัชระปัญญายงและทีมงานนะครับ ติดตามกันต่อในช่วงพิเศษแบบนี้นะครับ ที่มีการขายกันออกมาในตลาดทุนไทยเนี่ยนะครับ ในช่วงพิเศษครับ ช่วงของ Wealth Fitness โดย Phillip Capital นะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับ คุณติยชัยชงนะครับ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของบลจ. ฟิลลิปประเทศไทยนะครับ แนวโน้มการที่มีการเทขายกันออกมาในช่วงก่อนหน้า จะยังยาวนานกันอีกขนาดไหนนะครับ ตราบใดที่ตลาดทุนไทยเปิด ตราบใดที่ COVID-19 ยังอยู่กับเรา จุดนี้แหละครับ เราลองไปดูฮะพบว่าการ panic sell นั้นไม่ใช่ทางเดียวนะครับ panic buy ก็เกิดขึ้น panic buy คือการซื้ออย่างตระหนกและตกใจ มีการซื้อสินค้าเหล่านี้เข้ามา เพราะฉะนั้นบลจไหนหรือบลหรือในส่วนของบมจไหนที่จะได้รับประโยชน์บ้าง วันนี้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห panic sell กันค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ เราเห็น Circuit Breaker เข้ามาในประวัติศาสตร์ไทย สองถึงสาม ครั้งเนี่ยนะฮะ แนวโน้มจากนี้เป็นยังไงในมุมมองคุณติยชัยครับ ในส่วนของภาพรวมของเศรษฐกิจไทย
ครับ ผมคิดว่าตอนนี้คือทุกคนก็กังวลเรื่องเหตุการณ์โควิดนี้นะครับ คือถ้าเราดูจากระดับโลกก่อนนะครับ คือความเสี่ยงของโควิด คือตอนนี้เราไม่แน่ใจว่ามันจะยืดเยื้อเป็นขนาดไหนนะครับ
ครับ
ณ ตอนนี้โควิดมันยังไม่แพร่ระบาดไปที่ประเทศที่จนๆอยู่นะครับซึ่งจุดที่มันจะรุนแรงที่สุดอาจจะยังไม่ถึง
ครับ อ่า
นะครับ ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงนี้นะครับที่สร้างความไม่แน่นอนในตลาดนะครับ สำหรับเศรษฐกิจไทยนี่นะครับ สิ่งที่ผมเป็นห่วงคือเพราะว่าพลังขับเคลื่อนของเศรษฐกิจไทยคือธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
เราเห็นตัวเลขจากต้นปีนะครับ นักท่องเที่ยวจากเมืองจีนลดลงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ณ ปัจจุบันเมืองไทยปิดประเทศ ไม่ว่านักท่องเที่ยวจีน นักท่องเที่ยวจากอเมริกา จากยุโรป จากออสเตรียทั่วโลกก็ไม่สามารถเข้ามาได้แล้ว
ครับ
ยิ่งกว่านั้นนักท่องเที่ยวภายในประเทศก็คงจะ ลดลงอย่างยิ่งนะครับ
อืม
ซึ่งมันจะมีความเสี่ยงที่มีผลกระทบต่อกับเศรษฐกิจรวมของประเทศไทยครับ
อืม ครับผมนะฮะ เป็นหนึ่งใน sector หลักเลยก็เป็นภาคบริการ ซึ่งเรานำเข้ามาก็คือในส่วนของนักท่องเที่ยว จุดนี้เราถูกปิดไปแล้วนะครับ ก็อาจจะมีระยะเวลาที่ต้องประวิงหรือรออีกสักพักหนึ่ง จุดนี้เป็นจุดหลักที่คุณติยชัยและทีมงานกังวลอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆ คือเราก็ดูในในภาพรวมนะฮะในระยะสั้นเราก็ค่อนข้างติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับ
แต่ว่าข่าวดีคือเราก็เห็นนโยบายจากการคลัง ไม่ว่าเป็นนโยบายการคลังหรือนโยบายการเงินที่ออกมา
ครับ
ก็สามารถได้ช่วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเหตุการณ์โควิดนี้มันจะยืดเยื้อนานกว่านี้นะครับ
ครับ
มันก็อาจจะมีความเสี่ยงที่ กระสุนที่เหลือมัน
อ่า
คงจะลดลงแล้วนะครับครับ
ครับ ครับผมคือ best come best หรือเลวร้ายน้อยสุดเนี่ยคงได้เห็นระยะเวลาอีกสักประมาณเดือนหนึ่งที่มันจะกระทบในส่วนของท่องเที่ยวและภาพรวมของเศรษฐกิจนะฮะทีนี้แหละนักลงทุนอย่างเราเนี่ยรอไม่ไหวหรอกเดือนหนึ่งรอสัปดาห์นึงยังเหนื่อยเลยนะฮะจะเห็นได้ว่ามีแรงเทขายกันออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการปรับตัวอย่างไรในมุมมองที่จะแนะนำอย่างไรให้นักลงทุนในช่วงนี้
ครับครับที่ผมขออนุญาตถอยหลังนิดนึงก่อนนะครับคือเหตุการณ์นี้มันไม่เหมือนกันกับวิกฤตอื่นเพราะมันเป็นคล้ายๆกับถ้าสมมติเราจินตนาการนะครับ
ได้ได้ครับ อ่า ครับ
ว่าเรากดปุ่มหยุดหรือว่ากดกดปุ่ม pause
ครับ
สำหรับเศรษฐกิจโลกไว้แต่ว่าไม่ใช่
อ่า
แค่เพียงสิบวินาทีแต่ว่าอาจจะเป็นหลักเดือนใช่ไหมครับ
ครับ
ความเสี่ยงอะไรที่จะเกิดขึ้นนะครับหนึ่งคือความเสี่ยงใน มุมของในการผิดนัดชำระหนี้เพราะใช่ครับเพราะว่าในเวลาที่รายได้มันลดลงเยอะหรือว่าไม่ได้เข้ามานะครับเรายังมีค่าใช้จ่าย
อ่า default อ่า ครับ
และยังมีหนี้สินอยู่ครับครับนั่นเพราะว่าสาเหตุนี้นะครับเราต้องระมัดระวัง ครับสำหรับนักลงทุนนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องดูว่าระยะเวลาการลงทุนของเราเป็นอย่างไรนะครับสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับที่ต้องการสภาพคล่องที่เยอะเราก็อาจจะเลี่ยงไปในพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นไปก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
สำหรับนักลงทุนระยะกลางนะครับแล้วก็
ครับ
ยังมี option อื่นอย่างเช่นกองทุนรวมทองคำที่มีสภาพคล่องสูง
อ่า
นะครับเพราะสภาพคล่องค่อนข้างสำคัญในเวลานี้แต่ในในเช่นเดียวกันนะครับสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับอย่างเช่นสองปีถึงห้าปีนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราสามารถได้ลงทุนในบริษัทในอุตสาหกรรมในธุรกิจที่ยังมีพลังขับเคลื่อนอยู่ที่ได้รับผลประโยชน์จากเหตุการณ์นี้
อ่า ครับ
และในเวลาเดียวกันมีความแข็งแกร่งที่สามารถรอดได้ครับ ความที่มันคล้ายๆกันนะครับคือจริงๆตอนเหตุการณ์ Hamburger Crisis ที่เกิดขึ้นมานะครับผมก็อยู่ที่อเมริกานะตอนนั้นแล้วก็ผมเป็นที่ปรึกษาของกระทรวงการคลังของสหรัฐนะครับซึ่งเราก็เห็นในเหตุการณ์เวลามีอะไรที่รุนแรงเกิดขึ้นนะครับสภาพคล่องจะหายไปทันทีจากตลาดเลยนะครับซึ่งมันจะทำให้นักลงทุนบางทีอาจจะตกใจนะครับมันก็คล้ายๆกันกับตอนนี้ที่เราเห็นในตลาดตราสารหนี้ที่นี่นะครับแต่ว่าผมคิดว่านักลงทุนต้องเข้าใจนะครับว่าสาเหตุมันคือสภาพคล่องของตลาดมันไม่ใช่ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นมาจากการ
ครับ อ่าครับ ครับ อืม ครับ
ผิดนัดชำระหนี้ใช่ครับใช่ครับซึ่งมันมันแตกต่างกันเพราะว่านโยบายการเงินสามารถได้แก้ไขปัญหาของสภาพคล่องนี้แล้วก็เราก็เห็นอยู่ไม่ว่าจากแบงก์ชาติที่เมืองไทยหรือว่า
ผิดนัดชำระ อ่า ครับ
Federal Reserve ที่ ยู เอส ครับ
อ่าตอนนั้นนี่ถึงต้องขนาดต้องอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาในระบบ
ใช่ครับ
ที่เรียกกันว่า คิว อี
ใช่ครับ
นะฮะปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการมาตรการคล้ายๆกันแต่คงไม่ต้องหนักหนาขนาดต้องอัด คิว อี เข้ามา
ครับจริงๆ ถ้าเราดูจากนโยบายกระทรวงการคลังนะครับตอนนี้เขาอัดเงินมากกว่าตอนนั้นอีกครับ
ครับ อ่า
ที่อเมริกาเพิ่งประกาศว่าเขาจะอัด สอง ล้านล้านเหรียญเข้าไปในระบบเลย
ครับ ครับ
ซึ่งผมคิดว่าจากมุมมองของรัฐบาลหรือแบงก์ชาตินะครับ ตอนนี้เขาก็เต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับนักลงทุนความคิดส่วนตัวของผมคือนะถึงแม้ว่าตอนนี้มันดูเหมือนมีความกังวลนะครับ
ครับ
มีความน่ากลัว แต่ว่าสุดท้ายนะครับ ผมยังมั่นใจว่า
ครับ
เศรษฐกิจไทยก็สุดท้ายก็ยังสามารถขึ้นมาฟื้นได้ มันแค่อาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงครับ
ครับผม
คือตอนนี้สิ่งที่เราติดตาม
ครับ
อย่างใกล้ชิดคือการแพร่ระบาดของโควิดอันนี้นะครับใช่ครับว่าความเสี่ยงว่ามันจะแพร่ไปที่ประเทศอย่างเช่นอินเดียแอฟริกา
โควิดสิบเก้า ครับ อืม
บังกลาเทศ เพราะว่าประเทศพวกนี้นะครับมีความเสี่ยงสูงในการว่าระบบ
ครับ สาธารณสุขของเขาโรงพยาบาลเขาไม่ได้ดีเท่าเรา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับไม่ค่อยทันสมัยไม่ค่อยพร้อม
ครับ
ตรงนี้เป็นจุดเสี่ยงที่เรากำลังดูอย่างใกล้ชิด
อ่าเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงระยะสั้นไปแล้วเรามาพูดถึงระยะกลางมั่งฮะ
ครับในระยะกลางมีสองทางนะครับที่นักลงทุนสามารถเลือกได้นะครับหนึ่งคือนักลงทุนสามารถได้โยกเงินลงกระจายความเสี่ยงเข้าไปในทองคำนะครับ
ครับ อ่าครับ
อย่างเช่นผ่านกองทุนรวมทองคำที่มีสภาพคล่องสูงครับ
ครับผม
และสามารถได้ลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับแต่ว่าจุดที่สำคัญคือเราต้องดูไส้ในนะครับของกองทุนรวมนี้ว่าถ้าสมมุติว่าสภาพคล่องมันหายไปเรายังสินทรัพย์ที่อยู่ในกองนี้ยังสามารถไปได้ต่อไหมครับ
ครับ ครับผม ระยะสั้นมีกองแนะนำไหมฮะระยะสั้น
ครับสำหรับระยะสั้นนะครับผมแนะนำของจากที่ทางฟิลิปนะครับเรามีกองทุนรวม
ครับ
P-Cash นะครับ
P-Cash ครับ
นะครับที่ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องที่ดีที่สุดเลยนะครับและไม่มีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้เพราะว่าอันนี้เป็นพันธบัตรรัฐบาล
อืม รัฐบาล อ่า
ของประเทศไทย
ฉะนั้นในระยะกลางเมื่อสักครู่นี้เกริ่นไปเป็นเป็นกองไหนดีครับ
ครับ ครับสำหรับทองคำนะครับมีกองทุนรวม
ครับ
P-Gold นะครับครับจุดเด่นของ
P-Gold ครับ
P-Gold นี้คือกองทุนรวมนี้จะลงทุนในในสินทรัพย์ Spider Gold เป็น อี ที เอฟ ทองคำที่มีสภาพคล่องแล้วก็มีไซส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
อ่า ครับผม Safe Haven นั่นเองนะมีไว้ก็ปลอดภัยกว่านะครับนอกเหนือจากทองแล้วระยะกลางแนะนำอะไรครับ
ใช่ครับ ครับยังมีอีกกองหนึ่งนะครับเป็นกองทุนรวม PBOND ของ Phillip Asset นะครับอันนี้เป็นกองทุนตราสารหนี้ไทยนะครับที่มีกลยุทธ์ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลไทยและหุ้นกู้ของไทยที่มีคุณภาพสูง
ครับ
investment grade ทั้งหมดเลยแต่ว่าจุดเด่นคือเราเป็นกอง
อ่า
Dynamic นะครับกลยุทธ์การลงทุนของเราคือตอนนี้เราเน้นสภาพคล่องนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆไส้ในของกอง PBOND อันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในพันธบัตรรัฐบาลนะครับแล้วก็เราก็จะติดตามอย่างใกล้ชิดในเวลาที่เราเห็นว่าสภาพคล่องเริ่มดีขึ้นนะครับเราก็ทยอยเข้าไปใน
โอเค
หุ้นกู้เอกชนที่มีคุณภาพสูงนะครับแต่ณตอนนี้เราเน้นความปลอดภัยเราเน้นสภาพคล่องอยู่ครับ
ครับ PBOND Dynamic ไว้ใจได้คือมีการโยกนะฮะช่วงไหนที่มันเสี่ยงสูงปุ๊บกลับมาที่รัฐ back up
ถูกครับ
นะฮะช่วงไหนที่เริ่มจะมีการ pick up หรืออัตราการเติบโตเริ่มสูงเนี่ยกลับไปที่ในตราสารหนี้เอกชนนั่นเองนะ P-Gold PBOND ระยะกลาง
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับยาวหน่อยฮะถือแบบ ไม่มองแล้วฉันมองข้ามโควิดไปเลยยาวไปเลย
ครับสำหรับนักลงทุน
ครับ
ที่สามารถลงทุนระยะยาวได้นะครับอย่างเช่น
ครับ
สอง ปีถึง ห้า ปีขึ้นไปนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลย เพราะเราสามารถได้ลงทุนในสินทรัพย์ด้วยราคาที่ดีกว่า
ครับ
แต่ว่าเราต้องดูไส้ในของกองนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ
อ่า
ผมแนะนำกองทุนรวม Phillip World Innovation Fund หรือกอง PWIN
อ่า ครับ
เพราะว่าเรามีกลยุทธ์การลงทุนที่เราเจาะเข้าไปดูรายละเอียด ผมยกตัวอย่างไส้ในของกองนี้นะครับอย่างเช่นตอนนี้เราก็ลงทุนในหุ้นของ
ครับ
Alphabet ที่เป็นบริษัทแม่ของ Google กับ YouTube ซึ่งผมคิดว่าทุกคนก็ทราบในเวลาที่ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์โควิดยืดเยื้อกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะคนต้องอยู่ที่บ้านเป็นหลาย
ครับ
ๆ เดือน ทุกคนก็ยังใช้เน็ตอยู่ดีใช่ไหมครับ
ใช่
ทุกคนก็คงจะเล่น YouTube ดู YouTube มากขึ้นใช่ไหมครับซึ่งหุ้นของของ
ครับ
Google ก็จะรับผลประโยชน์มากขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือเราดูความแข็งแกร่งของบริษัทนี้นะครับ
อ่า
ผมดูจากงบการเงินของเขานะครับ
ครับ
ปริมาณเงินสดของ Google นะครับ มันมากกว่า สิบ เท่าถ้าเทียบกับจำนวนหนี้สินระยะยาวของ Google ซึ่งแปลว่าถ้าสมมุติว่า
อ่า
worst case scenario เลยนะครับ Google ไม่มีรายได้ Google ก็ยังรอดอยู่
ฮะ
แต่ว่าเราก็เห็นว่าโอกาสที่ Google ไม่มีรายได้ก็น้อยมาก
น้อยมาก
จริงๆ มีโอกาสที่ได้รายได้มากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ
อ่า
ตัวอย่างที่สองนะครับของอันนี้คือจริงๆ
ครับ
Top Holding ของเราคือมีหุ้นอีกตัวหนึ่งที่เราลงทุนผ่าน Fund of Fund คือเป็นหุ้น Illumina
ครับ
อันนี้เป็นหุ้นที่หลายคนอาจจะไม่รู้จัก แต่ว่าจริงๆ มันเป็น บริษัทที่ผลิตระบบแล้วก็เทคโนโลยีในการอ่านพันธุกรรมของพันธุกรรมของโรคต่างๆ
อืม
ไวรัส หรือว่าของผู้ป่วยด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มันก็ได้รับใช้ใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโรงพยาบาลทั่วโลกเลยครับซึ่งโดยเหตุการณ์โควิดนี้เราก็เห็นอย่างชัดเจนว่าทุกคนก็ต้องใช้เทคโนโลยี
ครับ อืม
ในการอ่านพันธุกรรม
ครับ
ของ Illumina นี้ และก็ความแข็งแกร่งอันนี้ก็สูงมากนะครับเพราะว่า
อ่า
จำนวนหนี้สินรวมเลยนะครับ ทั้งระยะสั้นกับระยะยาวนะ ถ้าเทียบกับเงินสดที่อยู่ในบัญชีออมทรัพย์ของบริษัทนี้นะครับ มีปริมาณมากกว่า สอง เท่าเลยครับ
อ่า
ซึ่งเราก็ดูจาก สอง มิติ ความเสี่ยงนะครับ
ครับ
ความแข็งแกร่งและรายได้ของบริษัทนี้ ถ้าสมมุติว่าวิกฤตนี้ยังติดอยู่ เราก็ยังสามารถสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องไหมครับ
โอ้ PWIN
ครับ
นะฮะ World Innovation Fund นั่นเองนะครับก็เป็น
ครับครับ
Mega Trend นะครับซึ่งเราพูดกันมาพอสมควรแล้วนะครับโอ้สองบริษัทที่คุณธีรชัยเกริ่นมานี้เราได้แตะและได้ใช้เลย
ใช่ครับ ผมคิดว่าวิธีที่เราเราชั่งน้ำหนักที่ดีที่สุดคือสำหรับนักลงทุนนะครับเราต้องดูว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกลงทุนแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เราสามารถได้ นอนหลับสบายไหมไม่ตื่นขึ้นมา
อ่า ครับ
กังวลนะครับคือถ้าสมมติว่าสำหรับนักลงทุนที่สามารถได้นอนหลับสบายฝันดีนะครับ
ครับ
ก็หมายถึงว่าเราก็สามารถได้ลงทุนในระยะยาวแต่ว่าถ้าสมมุติว่าในนักลงทุนที่อาจจะต้องมีการใช้จ่าย
ครับ
เงินก้อนนี้นะครับผมก็แนะนำว่าเราอาจจะเลี่ยงไปก่อนแล้วก็ลงทุนในระยะสั้นหรือระยะกลาง สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ที่นอนหลับฝันดีได้นะครับ ผมแนะนำว่าเราตอนนี้เราสามารถได้เข้าไปในในการลงทุนระยะยาวกับราคาที่ดีกว่าเมื่อก่อนอย่างเช่นถ้าเราแตะดูพลังขับเคลื่อนของ
อ่า
Google ของ Illumina ถ้าเราเทียบกับ สาม เดือนที่แล้ว ตอนนี้อาจจะดีขึ้นด้วยซ้ำแล้วก็เราได้ซื้อกับราคาที่ดีกว่า
ครับ
แต่ว่าอย่างอย่างไรก็ตามผมคิดว่านักลงทุนทุกๆคนต้องต้องพิจารณาตัวเอง ว่าความเสี่ยงที่เรารับได้คืออยู่ที่ตรงไหนครับ
สุดท้ายครับถัวเฉลี่ยไหมเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าโควิดจะยาวขนาดไหนหรือลงตุ้มเลยหมดเลย
ครับ ผมแนะนำจริงๆ ตอนนี้คือเราก็ทยอยเข้าจากในตลาดก็ได้ด้วยใช้วิธี ดี ซี เอ นะครับ หรือว่าเราก็ลงทุนสักระดับหนึ่งก่อน
อ่า
แล้วก็ wait and see ดูว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าถ้าเราเลี่ยงไปหมดนะครับ เราก็มีความเสี่ยงเหมือนกันว่าเวลาในเวลาที่ตลาดฟื้นขึ้นมานะครับ เราจะไม่ได้เข้าโอกาสนี้ครับ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นต้องจับจังหวะนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลามาติดตามสถานการณ์ ดี ซี เอ ไป Dollar Cost Average ถัวเฉลี่ยการลงทุนไป
ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณเจียชัยเป็นอย่างมากครับขอบคุณมากครับ
ผมว่าครับ
และอย่าลืมนะครับว่าถ้ามีคำถามเกี่ยวกับการลงทุนนะครับสามารถถามไปที่ฟิลิปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฟิลลิปแคปิตอลไทยแลนด์ นะครับก็สามารถถามได้เลยนะฮะในส่วนของรายละเอียดแต่ละกองที่คุณเตียชัยเกริ่นไปนะครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับทีมงานรวยหุ้นครับ